มาทำเนี่ยให้รอยยิ้มมันออกมา smooth ออกมาสวย ถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็ถามกันเข้ามาได้ พวกทำรอยยิ้มสวยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มทำวีเนียร์ซึ่งการทำวีเนียร์เนี่ยก็จะได้ฟันออกมาสวยตามที่ฝันเลยแบบว่าฝันอยากได้ฟันแบบนี้อยากได้ฟันแบบนั้น สามารถเสกขึ้นมาให้ได้ค่ะ ฟันซ้อนที่ขึ้นดึงนานไหมคะ กว่าจะขึ้นมาข้างหน้า ฟันซ้อนใช้เวลานาน ฟันซ้อนที่มันขึ้นนะคะ คุณหมอจัดฟันบางท่านเขาอาจจะเลือกที่จะถอน ราคาทำวีเนียร์เนี่ยถ้าเอาแบบระดับมาตรฐานเลยที่ทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะ มันจะตกซี่ละนะคะ ซี่ละ 15,000 บาท ซี่ละ 15,000 บาท แต่ว่าก็จะตอนจบก็จะได้ความสวยแบบเป๊ะ ได้ใช้เวลาที่ใช้งานได้ก็จะอยู่ 10 ปี 20 ปีขึ้นไปเลย ซึ่งการทำวีเนียร์เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 4 ครั้งโดยประมาณ ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะได้ฟัน ไม่ทำแล้ว <laughs> จริงๆ การจัดฟันก็เป็นการทำให้ฟัน